สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกๆคนนะคะ ที่ติดตาม มายเลิฟ เจเจ 598 Channel ทักทาย FC ลุงป้ายูทูบเบอร์สายลุงป้าทุกๆคนนะคะ แล้วก็ FC เก่า มายเลิฟ ด้วยค่ะ สวัสดีทุกคนนะคะ ที่ผ่านเข้ามาดูในคลิปของ มายเลิฟ เจเจ 598 Channel ทักทาย FC เพื่อนบ้านเราด้วยนะคะสปป.ลาว อิตาลี สวิตเซอร์แลนด์ สวีเดน อเมริกา ออสเตรเลีย ไอร์แลนด์ ฝรั่งเศส แล้วก็คนไทยทุกๆคนนะคะ ที่อยู่ต่างถิ่นแดนไกล ขอบคุณในน้ำใจมากๆนะคะ ที่เข้ามาดูคลิปเป็นกำลังใจ ฝากทักทาย แล้วก็เขาเรียกอะไร กดไลค์กดแชร์ คอมเมนต์ทักทาย ขอบคุณมากๆนะคะ ที่คอมเมนต์ทักทายกันเนาะนะคะ ก็ขอบคุณน้ำใจมากๆนะคะ ขอบคุณทุกคนละค่ะ ทั้งคอมเมนต์ไม่คอมเมนต์นะคะ ก็ขอบคุณที่เข้ามาดูคลิปเป็นกำลังใจนะคะ ถึงจะมีไม่เยอะแต่ มายเลิฟ เจ ก็ดีใจนะคะ ที่เพื่อนๆพี่ๆน้องๆเข้ามาเป็นกำลังใจเนาะนะคะ ในคลิปนี้ มายเลิฟ เจเจ ก็หนาวก็ใส่อันนี้เยอะนะคะ จะมาพูดข่าวสารที่ มายเลิฟ เจเจ ไปฟังมาเนาะนะคะ ไปฟังหลายๆช่องมานั่นแหละค่ะเนาะ ก็ไปฟังช่องคุณแมวมาก็ขออนุญาตเอ่ยชื่อเนาะเมื่อตอนกลางวันนะคะ ก็พูดถึงเนาะนะคะ ก็เอ่ยถึงนะคะแอดสุเทพเนาะนะคะ เมื่อก่อนเนี่ย มายเลิฟ เจเจ ก็ชื่นชอบเนาะนะคะ เพราะว่าเป็นคนที่จริงใจน่ะ มายเลิฟ เจ เชื่ออย่างนั้นนะคะ ในวันที่เขาไปหาลุงใหม่ๆนะคะ ก็คือเป็นคนที่จริงใจว่างั้นเถอะ จริงใจให้ใจกันเลยแหละค่ะเนาะตอนนั้นนะคะ ก็คือมีแนวความคิดที่หลากหลาย แล้วก็แสดงออกมีเหตุมีผลนะคะ มายเลิฟ เจ ก็ชื่นชอบ แล้วก็เขามีปัญหาอะไรกันในนั้นน่ะ ทุกคนก็คงได้เห็นได้รู้นั่นแหละค่ะเนาะนะคะ มายเลิฟ เจ ก็ชื่นชอบในการทำความดี แล้วก็เป็นคนที่มีเหตุผล พูดมีเหตุผลว่างั้นเถอะเนาะนะคะ อธิบายแบบมีเหตุผลนะ มายเลิฟ เจ ก็ชื่นชอบตรงส่วนนั้นเนาะวันที่เขาเข้าหาลุงใหม่ๆนะ มายเลิฟ เจ เชื่อว่าเขาจริงใจจริงๆนะคะ ก็คือจริงใจก็คือพร้อมที่จะไปด้วยกัน แต่พอวันหนึ่งมันมีปัญหาเกิดขึ้นหลายๆอย่างนะคะ มันมี FC ทั้งชอบและก็ไม่ชอบเนาะอันนั้นในส่วนนั้น แล้วก็จนกระทั่งไปมีปัญหาเรื่องอะไรนะคะ หลายๆอย่างแล้วก็การทำบุญ มันก็เลยมีปัญหาตั้งแต่ช่วงนั้นมาใช่ไหมคะ ทีนี้มันก็มีการพูดถึงกันและกัน แล้วก็พูดลุงพูดถึงป้าพูดถึง มันก็เลยมีการน้อยใจเกิดขึ้นนะคะเขาก็พูดถึงป้า จนกระทั่งตอนนี้ก็เปลี่ยนไปนะคะ ก็คือจากที่ไม่เคยด่าไม่เคยอะไรเมื่อก่อนถึงเขาจะอยู่ฝั่งนั้นนะแอดสุเทพไม่เคยด่าใครนะคะ ถึงจะยังอยู่ในฝั่งโน้น แต่ก็ไม่เคยด่าใครแบบขนาดนะคะ ไม่เคยด่าว่างั้นเถอะ คืออาจจะพูดแซะพูดอะไรบ้าง แต่ไม่ได้ด่านะคะ เนาะ จากที่ติดตามมานะคะ จากที่ติดตามถึงจะอยู่ฝั่งโน้น แต่เขาไม่เคยด่าเหมือนน้องผู้หญิงนะ ไม่เคยด่าลุงป้าเหมือนน้องผู้หญิงว่างั้นเถอะค่ะ แต่มีแต่เข้าไปกวนไปแซะไปว่าแบบ ไม่ได้รุนแรงนะคะในส่วนนั้นเนาะ มายเลิฟเจเจก็เลยเชื่อว่าเขาเข้ามาแล้วก็มีความจริงใจให้ลุงป้าในครั้งนั้นนะคะ แต่ตอนนี้ มายเลิฟเจก็ไปฟังมานั่นแหละเนาะนะคะ มันก็มีคำด่าออกมาคำอะไรออกมาเนาะมันก็อยู่ที่ตัวเขาแหละค่ะว่าเขาจะเป็นยังไงเนาะ คือ มายเลิฟเจไม่เข้าไปยุ่งอยู่แล้วในส่วนนั้นนะคะ มายเลิฟเจเจเชื่อ นะคะ ใครทำอะไรไว้ มันก็จะได้ในสิ่งนั้นแหละค่ะเนาะ มายเลิฟเจเชื่ออย่างนั้นนะคะ ถ้าเราคิดดีทำดี เราก็จะได้แต่สิ่งดีๆแหละค่ะกลับคืนมาเนาะเมื่อเราคิดดีทำดีนะคะ เขาจะมีปัญหากับลุงป้าด้วยเหตุใดเนี่ยนะคะ มายเลิฟเจ ไม่อาจจะรู้ทุกอย่างได้หรอกค่ะ แต่ มายเลิฟเจรู้เท่าที่เราติดตามข่าวนั่นแหละค่ะเนาะ ว่าเราติดตามข่าวมันเป็นแบบนี้แบบนี้ แล้ว FC ลุงป้า ที่ติดตามข่าวเนี่ยก็จะรู้เลยค่ะว่ามันเกิดอะไรขึ้นเนาะนะคะ ก็คงรู้เหมือนที่ มายเลิฟเจรู้นั่นแหละค่ะเนาะ ก็คือให้ทุกคนตัดสินใจนะคะ คือ มายเลิฟเจ ไม่ว่าใครทั้งนั้นแหละค่ะ เพราะว่าต่างคนต่างมุมมองต่างคนต่างมีความคิดของตัวเองและ เขาเรียกอะไร การทะเลาะกันน่ะ มันมีต้นเรื่องปลายเหตุนั่นแหละค่ะเนาะ FC ลุงป้าก็คงรู้ดีนะคะ <coughs> โอ้ย มายเลิฟเจเจไม่ค่อยสบายเด้อทุกคน ก็ต้องขอโทษขออภัยนะคะ เวลาพูดแล้วไอเนาะ นั่นแหละค่ะ FC ก็คงจะเห็นคงจะรู้ รู้ด้วยตารู้ด้วย ใจเรานี่แหละค่ะเนาะ ก็ ว่ากันไปนะคะ แต่ส่วนตัว มายเลิฟเจเจนะคะ ไม่ว่าใครจะพูดยังไง มายเลิฟเจก็จะยังอยู่กับลุงกับป้า เพราะว่า มายเลิฟเจติดตามในคดีว่าเขาไม่มีโอกาสที่จะทำน้องนะคะ ในส่วนนั้น มายเลิฟเจก็จะยืนเคียงข้างและอีกอย่างหนึ่ง มายเลิฟเจนับถือปู่ปาริจิตนะคะ เพราะ มายเลิฟเจก็ได้ร่วมสร้างท่านขึ้นมา เพราะว่าเรา เป็นลูกหลานนะคะ คือ มายเลิฟเจเชื่อว่า เราทุกคนน่ะนะคะ ที่ติดตามข่าวนี้ก็คือเชื่อในเรื่องพญานาคเหมือนกันนะคะ จึงได้ร่วมสร้างพญานาคนะคะ ก็คือ มายเลิฟเจเคยเล่าให้ฟังอยู่แล้วเนาะนะคะ ในคลิปเก่าๆ มายเลิฟเจเจ สมัย มายเลิฟเจเป็นเด็กเนี่ยชอบฝันเห็นงูบ่อยมาก แล้วก็ฝันเห็นพญานาค พญานาคนี่ก็ฝันเห็นบ่อยนะคะ ฝันเห็นทั้งตัวใหญ่และสวย เห็นมาเป็นคู่เลยแหละ มายเลิฟเจก็เคยเล่าให้ฟังนั่นแหละค่ะ ปู่ปาริจิต มายเลิฟเจก็เคยฝันถึงนั่นแหละค่ะเนาะ และมายเลิฟเจก็เชื่อในส่วนนั้นนะคะ ก็คือเคารพนับถือศรัทธาว่างั้นเถอะค่ะ เนาะต่อให้คดีลุงจะเป็นยังไงในอนาคตข้างหน้านะคะ ถึงศาลสุดท้าย เราไม่รู้หรอกค่ะว่าจะเป็นยังไง แต่เราให้กำลังใจ ศาลสุดท้ายจบไปแล้ว มายเลิฟเจเจก็ยังคงอยู่ที่เดิมนี่แหละค่ะ เพราะว่า มายเลิฟเจเป็นลูกหลานปู่ปาริจิตแล้ว มายเลิฟเจก็จะไม่เปลี่ยนใจไปไหนหรอกค่ะนะคะ ก็คือเรารักเราศรัทธาในองค์ปู่ปาริจิตนะคะ และก็ให้กำลังใจลุงป้าเมื่อเรามั่นใจและก็เชื่อในสิ่งที่เราติดตามข่าวมาตั้งแต่ต้นว่า ลุงป้าไม่มีโอกาสที่จะทำสิ่งนั้นเลยนะคะ ไม่ว่าจะ ไทม์ไลน์อะไรก็แล้วแต่เนาะในส่วนตัวนะ ส่วนตัวเชื่ออย่างนั้นค่ะ ใครจะไม่เชื่อไม่เป็นไรเนาะ เพราะต่างคนต่างมีมุมมองของตัวเองนั่นแหละค่ะเนาะต่างคนต่างมีมุมมองการดูข่าวของแต่ละคนไม่เหมือนกันค่ะ เราไม่ก้าวก่ายในส่วนนั้นใครคิดยังไงก็เรื่องของเขาเพราะเราห้ามความคิดใครไม่ได้อยู่แล้วห้ามการกระทำของใครก็ไม่ได้ด้วย นะคะแต่เรายืนที่ตัวเรานี่แหละค่ะ นะคะก็ฝาก FC ลุงป้าแล้วกัน ใครเขาจะพูดยังไงก็ปล่อยเข้าไปค่ะเนาะ เราแค่รู้ว่าเราอยู่จุดนี้เพราะอะไรแค่นั้นแหละค่ะ เนาะ มายเลิฟเจ อยู่จุดนี้เพราะ มายเลิฟเจ เชื่อในสิ่งที่ มายเลิฟเจ มองเห็นตามข่าวนั่นแหละค่ะ แล้วก็ เคารพนับถือองค์ปู่ปาริจิตนั่นแหละค่ะก็จะอยู่ในส่วนนี้แหละค่ะเนาะ การจากไปของน้องทุกคนเสียใจอยู่แล้วค่ะเพราะน้องยังเป็นเด็ก แต่ถ้า การจากไปของน้อง ต้องเอาคนที่เขาไม่ได้กระทำความผิดใดๆเนี่ยนะคะ ถ้ามีหลักฐานชัดเจน แน่น ดิ้นไม่หลุดยันศาลสุดท้าย นะคะเราค่อยว่ากันในส่วนนั้น แต่ถึงตอนนั้น มายเลิฟเจเจ ก็จะยังคงอยู่กับปู่ปาริจิตเพราะนั่นคือ สิ่งที่ มายเลิฟเจเจ เคารพนะคะสักการะบูชานั่นแหละค่ะคือเรา อุทิศตัวเป็นลูกหลานองค์ปู่ปาริจิตแล้วได้ร่วมสร้างท่านขึ้นมาแล้วนะเราก็คือลูกหลานของท่านค่ะ มายเลิฟเจเจ ก็เชื่อว่าท่านจะปกปักรักษาทุกคนที่เป็นลูกหลานของท่านนั่นแหละค่ะ นี่คือส่วนตัวของ มายเลิฟเจเจ เนาะ มายเลิฟเจ ไม่รู้เนาะนะคะภาษา มายเลิฟเจเจ ก็อยากจะรู้ว่าความหมายมันคืออะไรนะคะก็เลยจะอ่านคอมเมนต์หนึ่งให้ฟังเนาะนะคะ ก็เลยอยากจะถามผู้มีความรู้สงสัยต้องถามคุณปุ้ยคุณแสงแล้วมั้งเนาะ <laughs> สำหรับข้อความนี้นะคะ Hello you <laughs> ก็คือ Welcome to YouTube จุดจุดจุด looking one man นะคะ looking one man show speak from Thailand please you can you like and subscribe to him thanks you very much see you tomorrow <laughs> เขาเขียนนะคะ แปลความหมายว่าอะไรก็ไม่รู้ <laughs> อ่านได้แปลไม่เป็น <laughs> เดี๋ยวต้องให้คุณปุ้ยมาแปลให้ฟังเนาะนะคะ อ่านไม่ได้หรอกค่ะ ก็งมงงูปลาปลาไปค่ะ นะคะ ก็เอามาอ่านให้ฟังเนาะนะคะ นี่คือเขาเรียกว่าอะไรนะกำลังใจกันใช่ไหมคะ See you tomorrow ฝาก เป็นกำลังใจ <laughs> นะคะ ก็คือ My Love J ก็ยังรักนะคะ รัก FC ลุงป้าทุกคนนี่แหละค่ะ ทุกคนเพราะว่า My Love J ไม่รู้จะไปเกลียดใครน่ะ เพราะเขาไม่ได้ทำอะไรให้ My Love J เกลียดน่ะ แต่แค่เรามาเล่าข่าวสารทำคอนเทนต์แล้วก็ ปกป้องคนที่เราเชื่อว่าเขาไม่ได้ทำความผิดนี่แหละค่ะ จะให้ My Love J ไปเกลียดคนโน้นคนนี้ My Love J ไม่ไปเกลียดใครหรอกนะคะ ทุกคน แต่ My Love J เป็นตัวตน My Love J อยู่อย่างนี้ก็คือ อยู่ข้างลุงป้าน่ะ พูดง่ายๆค่ะ คือข้างลุงป้าใครจะด่าใครจะว่าอะไร ใครจะว่าเราเป็นยังไง ใครจะว่าเราโง่ยังไงก็ช่าง ปล่อยเขา My Love J ปล่อยวางในส่วนนั้น บางคนเข้ามาคอมเมนต์ว่าให้ด้วยเถอะ My Love J ด้วยซ้ำไปว่า โอนไปหรือยัง โอนไปเท่าไหร่ โอน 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 อะไรอย่างเงี้ย หาว่าเราโอน ก็คือโอนช่วยเหลือลุงนั่นแหละค่ะเนาะ แต่เราโอนไปคือเราโอนซื้อสินค้านะคะ ซื้อสินค้าเราก็ได้สินค้า มันจะผิดตรงไหนใช่ไหมคะทุกคน เมื่อเราสนับสนุนสินค้าลุง แต่เราก็ได้สนับสนุนก็คือได้ผลิตภัณฑ์ลุงมาใช้จ่ายมาดื่มนะคะ มาใช้มาดื่มเนี่ยนะคะ มันก็ไม่ได้เสียหายอะไรใช่ไหมคะทุกคน หรือเราอยากจะช่วยเหลือในการนะคะทำบุญหรือว่า โรงทานนะคะ หรือ สนับสนุนลุงปรับปรุงในพื้นที่ มันก็คือสิทธิ์ของเรานั่นแหละค่ะ คือเงินของเราไม่มีใครมาห้ามอะไรเราได้หรอกค่ะ และไม่มีใครมาบังคับเราได้ด้วยว่าห้ามส่งหรือต้องส่ง เพราะไม่มีใครมาจับมือเราไงคะ มันอยู่ที่ใจของเราอยู่ที่การกระทำของเรานั่นแหละค่ะ ว่า เราจะช่วยแบบไหน และก็เหนือสิ่งอื่นใด ทุกคนย่อมรู้กำลังของตัวเองว่าตัวเองจะช่วยคนอื่นแบบไหน ถ้าเราไม่มีเรายังอยากจะช่วยคนอื่น โดยไปยืมหนี้ ยืมสินคนอื่นมาเพื่อไปช่วยคนอื่น ไม่แนะนำและ My Love เจก็เชื่อว่าคงไม่มีใครทำแบบนั้นแน่นอนนะคะ เขาต้องรู้กำลังของเราของเขาดีนั่นแหละค่ะ ทุกคนต้องรู้กำลังของตัวเองดีว่าตัวเองมีกำลังมากน้อยแค่ไหน พอที่จะช่วยเหลือผู้อื่นใช่ไหมคะ เมื่อเราไม่มีเรารู้ว่าเขาทำ YouTube อยู่เนี่ย เราอยากจะสนับสนุนเขาอะแต่เราไม่มีทุนทรัพย์อะ เราก็ไปดูคลิปให้ลุงกับป้าไงคะ ดูคลิปให้กับยูทูบเบอร์ทุกๆช่องที่ท่านชอบ นะคะ หรือแม้แต่คนที่ไม่ชอบ ก็ยังเข้าไปดูให้เขาได้นะคะวิว แล้วทำไมเราจะไม่ดูให้คนที่เราชอบยูทูบเบอร์ที่เราอยู่ด้วยกันเนี่ย ใช่ไหมคะทุกคน เพราะนั่นทุกคนก็คือทำมาหากินเป็นของตัวเองอยู่แล้วนะคะ ให้กำลังใจทุกคนนั่นแหละค่ะ แม้แต่คนที่นะคะ เราไปว่าเขาอยู่ฝั่งตรงข้าม แต่เราก็ยังไปดูเขา เราก็ยังไปเพิ่มยอดวิวให้เขา นั่นก็คือต่างคนต่างติดตามกันนั่นแหละค่ะ มันเป็นไปโดยอัตโนมัตินั่นแหละค่ะเนาะ แล้วทำไมเราจะเข้าไปดูลุงดูป้าไม่ได้ล่ะใช่ไหมคะทุกคนนั่นก็คือกำลังใจ ส่วนหนึ่งที่ลุงป้าก็จะได้ยอดวิวแปลเป็นเงินนั่นแหละค่ะ จะได้ไปใช้จ่ายเนาะ อันนี้ก็พูดมาประมาณนี้นะคะสำหรับคลิปนี้เนาะ นะคะ ก็คือ มายเลิฟเจ ไม่ไปยุ่งกับใครแค่นั้นแหละค่ะ มายเลิฟเจ เอาตัวตนของ มายเลิฟเจ เป็นหลักคือ เราอยู่จุดนี้อยู่กับลุงกับป้า อยู่กับองค์ปู่ปาริจิต เพราะเราร่วมสร้างองค์ปู่ปาริจิต และเราก็มองว่าในข่าวที่เราติดตามมา ลุงป้าไม่มีโอกาสจะทำสิ่งนั้น ถึงศาลท่านจะตัดสินไป 20 นั่นก็คือแค่ศาลแรก ลุงป้ายังมีโอกาสอีก2ศาลค่ะทุกคน รอดูกันต่อไปค่ะ เป็นกำลังใจให้กันและกันเนาะ มายเลิฟเจรักทุกคนนะคะ ที่ทำความดี อย่าด่าใครให้เสียหาย อย่าปรักปรำผู้อื่นในเรื่องที่มันไม่จริง เพราะนั่นคือกรรมจากคำพูดของเราจากการกระทำของเรา เมื่อเราไม่เห็นกับตา เมื่อเราไม่ได้ยินกับหู หรือ มีพูดนิดนึง แต่เราใส่ไฟเป็น เพิ่มขึ้นไปอีกเยอะเนี่ย นั่นก็คือกรรมที่เราได้สร้างขึ้นแล้วนะคะ กรรมใดใครก่อกรรมนั้นคืนสนอง หนีกรรมหนีเวรตัวเองไม่พ้น อันนี้คือสัจธรรมของชีวิตคนนะคะ ให้นึกถึงมากๆว่าเราพูดหรือเรากระทำสิ่งใดลงไปเนี่ย ถ้าสิ่งที่เรากระทำลงไปเนี่ย คนที่เราพูดถึงหรือ สิ่งที่เรา ว่าให้เนี่ย หรือหลายๆอย่างเนี่ย มันไม่ได้เป็นอย่างที่เราพูดไปเนี่ย แต่เราเติมสีตีไข่ลงไปเนี่ย สิ่งนั้นมันคือกรรม กรรมที่เกิดจากเรา เราเป็นคนพูด เราเป็นคนกระทำ กรรมนั้นก็จะย้อนกลับมาหาเรา ถ้าสิ่งที่เราพูดมันไม่ได้เป็นความจริงนะคะ ให้ทุกคนคิดไว้เสมอว่า แต่ละคนหนีกรรมของตัวเองไม่พ้นค่ะ กรรมใดใครก่อ กรรมนั้นก็จะกลับมาหาคนก่อนั่นแหละค่ะเนาะ คลิปนี้ก็ พูดประมาณนี้นะคะ ฝาก FC ลุงป้านะคะ ใครที่มีกำลังนะคะ สนับสนุนผลิตภัณฑ์ TP Skin ของบริษัทโมโนโฮมซับ เราสนับสนุนไปเราได้สินค้ามาค่ะ ตามกำลังของเราอย่าให้เกินตัวนะคะ ทุกคน หากใครไม่มีนั่นแหละค่ะ ดูคลิปดูไลฟ์สดโดยไม่ข้ามโฆษณา เท่านี้ก็คือแรงกำลังใจส่งถึงกันและกันนะคะ ก็ขอให้ FC My Love FC ลุงป้ายูทูบเบอร์สายลุงป้าทุกทุกคนนะคะที่ผ่านเข้ามาดูในคลิปของ My Love JJ 598 Channel มีแต่ความสุขความเจริญคิดหวังสิ่งใดปรารถนาสิ่งใดขอให้สมความมุ่งมา่ปรารถนาทุกๆประการนะคะ โชคลาภเงินทองไหลมาเทมาไม่ขาดสายนะคะเฮงๆปังๆรวยๆกันทุกคนสุขภาพพลานามัยแข็งแรงแข็งแรงธุรกิจการงานก็ให้เจริญรุ่งเรืองยิ่งยิ่งขึ้นนะคะ คิดดีทำดีได้ดีแน่นอนค่ะ เจอกันคลิปหน้านะคะ คลิปนี้สวัสดีค่ะ คลิปหน้าจะเอาหุ้นมาฝากนะคะทุกคน